สวัสดียามเช้าที่ภูทับเบิก ไปเที่ยวภูทับเบิกกันนะคะ อากาศเย็นๆกับยอดเขายามเช้าสวยมากเลยค่ะ จุดพักกางเต็นท์หน้าผาที่ภูทับเบิกค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นที่ภูทับเบิกสวยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักแรมให้กางเต็นท์ได้นะคะ เขาจะมีเต็นท์ให้เช่า มีร้านอาหาร มีห้องน้ำบริการ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแรมอีกที่หนึ่งค่ะ มองไปด้านบนสุดจะเห็นรูปตัวเอสบนยอดเขานะคะ นั่นคือยอดเขาที่ป้าสุจะเดินทางไปวัดภูทับเบิกนะคะ อากาศยามเช้ากับวิวสวยๆของภูทับเบิก น่ามองมากๆเลยค่ะ อากาศยามเช้าค่อนข้างหนาว แต่วิวสวยมากก็ทนความหนาวได้ค่ะ ผู้คนสร้างบ้านบนสันเขาจะเห็นเป็นรูปตัวเอส ป้าสุจะไปณจุดนั้นค่ะ ไปวัดภูทับเบิก แล้วเจอกันนะคะ